สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ พระธาตุหลวงนะครับ เป็น อีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่เราต้องมา นี่ โหแดดร้อนมาก ธาตุหลวง นี่ ตอนนี้ผมอยู่ทางเข้านะครับ มา เจ้ามหาชีวิตนะนี่ ธาตุหลวง เดี๋ยว เราต้องไปซื้อปี้ ข้างในนู้นเพื่อเข้าไปชมบรรยากาศข้างในนี่ EP นี้เดี๋ยวเรามาชมพระธาตุหลวง อ๋อนี่ดอกไม้
ให้เธอไหว้
นี่
Sorry
เราต้องมา
อันดอกบัวตั้งห้าง
ระบบ
ละหมื่นกีบคือกันแต่ว่าดอกบัวจะเข้าไหว้ในธาตุหลวง แต่ว่าอันนี้จะไหว้ที่นี่
นี่หมื่นกีบนี่
เอาไหว้ที่ไหน
เจ้ามหาชีวิตนะ แม่นบอเจ้ามหาชีวิตแม่นเนาะ
เจ้าไซเศรษฐาเป็นผู้สร้างพระธาตุหลวง
นี่ ไหว้ขอพร นี่ นี่ผมก็ ชุดหนึ่ง นี่ ตอนนี้เราก็ออกมาจาก
เดี๋ยวนะเธอ
ไหว้ พระเจ้า เชษฐา นี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในพระธาตุหลวง เดี๋ยวเราต้องไปซื้อปี้ก่อน นี่ ซื้อปี้ก่อน นี่บรรยากาศ รอบพระธาตุหลวง บรรยากาศ พระธาตุหลวงนี่ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ซื้อปี้กัน ซื้อปี้ซื้อปี้
ไปเนาะ
คนลาว 5,000 ต่างชาติ 30,000 กีบ ซื้อปี้ก่อน ซื้อปี้
ซื้อบัตรผ่านเนาะ
30,000 กีบ คนละ 30,000 กีบ อ้าว นี่ 30,000 กีบ นี่ เดี๋ยวเราซื้อปี้ก่อน
มันต้องได้ใช้
100,000 บาท บรรยากาศ ต่างชาติ นี่ เราซื้อปี้เข้ามาแล้ว 30,000 กีบ เราเข้ามาในพระธาตุหลวง โอ้ สวยงามมาก เดินรอบๆ บรรยากาศชมวัตถุโบราณ สิ่งสำคัญเข้ามาพระธาตุหลวงคือเราต้องใส่ขายาว รองเท้า ใส่แบบแต่งตัวสุภาพเรียบร้อย ใช่ บรรยากาศในพระธาตุหลวง ก็จะมีนักท่องเที่ยวคนไทยก็มาเยอะ ต่างชาติก็เยอะ ห้ามจับ ห้ามจับ จะเป็นรูปสมัย มากันสามคนนะวันนี้ โอ้แดดแรงมากเลยครับ โอ้ บั้งไฟพญานาค บั้งไฟพญานาค นี่
เดินสิเดินสิ
อืม